สวัสดีค่ะครูอิงและเพื่อนเพื่อนทุกคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำจิตศึกษากันเหมือนเดิมนะคะขั้นตอนแรกเราจะทำเบรนยิมกันก่อนเลยนะคะให้นักเรียนข้างซ้ายชูเป็นกำข้างขวากำมือแบะแล้วก็นับพร้อมกัน10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตอนต่อไปนะคะครูก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการเล่านิทานให้นักเรียนฟังนะคะ นิทานเรื่องจิ้งจอกจอมขโมย โตมาด้วยความโดดเดี่ยว ความโดดเดี่ยวย่อมเหงาจับใจ วันๆได้แต่คอยเงี่ยหูฟังเสียงเจี๊ยวจ๊าวอย่างมีความสุขของเด็กๆที่เล่นของเล่นกันในสนาม สุนัขจิ้งจอกรู้สึกอิจฉาเด็กๆและคิดว่าของเล่นคือสิ่งที่ทำให้มีความสุขกลับมาอีกครั้ง วันใหม่เมื่อเด็กๆกลับมาโรงเรียนเมื่อไม่เจอของเล่นก็รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ช่วยกันเก็บของเล่นให้เข้าที่ เด็กๆจึงหันมาเล่นปีนป่ายห้อยโหนบนตาข่ายเชือกแทนเดียวไม่สนุกเลย สักพักความรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวก็กลับมาอีกครั้ง วันต่อมาเด็กๆไม่เห็นทั้งของเล่นและตาข่ายเชือกเดียวไม่สนุกเลย สุนัขจิ้งจอกจึงยังรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวอย่างเช่นเคย วันต่อมาเด็กๆไม่เห็นทั้งของเล่น ตอนนี้โรงเรียนจึงเป็นเพียงลานโล่งๆเท่านั้น เมื่อมาถึงโรงเรียนมาเป็นเพียงลานโล่งๆ เด็กๆกลับดีใจมากที่จะได้เล่นวิ่งไล่จับกัน บ้างก็เล่นวิ่งเปรี้ยว บ้างก็เล่นขี่ม้าส่งเมือง ครูก็จะมีคำถามที่จะถามนักเรียน คราวนี้ใครที่จะตอบให้นักเรียนยกมือขึ้นนะคะ คำถามข้อที่1ในนิทานมีตัวละครใดบ้าง อนิสาตอบค่ะ
สุนัขจิ้งจกกับเด็กๆค่ะ
ปริชาติตอบค่ะ
มีสุนัขจิ้งจอกกับเด็กๆ แล้วก็ของเล่นค่ะ
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง
หนูตอบค่ะ
สายพินค่ะ
สุนัขจิ้งจกเหมือนเขาจะอิจฉาที่เด็กๆมีความสุขแล้วเขาก็พยายามทำให้เด็กๆเบื่อแต่ว่าเด็กๆก็ไม่เคยเบื่อเพราะเด็กๆสามารถเล่นกันเองได้แต่สุดท้ายจิ้งจกก็ขโมยของเล่นของเด็กๆ
นักเรียนรู้สึกหรือคิดอย่างไรตอนที่วันใหม่ๆเมื่อเด็กๆกลับมาโรงเรียนไม่เจอของเล่น ไม่เอามาแล้ว ไม่เอามาแล้วเหรอคะ
เด็กๆไม่เคยเบื่อที่จะเล่นค่ะ เพราะมีคนกันเยอะแล้วก็สามารถเล่นอะไรก็ได้ที่คิดออกค่ะ
ขอบคุณค่ะ ถ้านักเรียนลืมเก็บของเล่นจะส่งผลอย่างไรบ้าง ลูกายาค่ะ
รู้สึกผิดค่ะ รู้สึกเสียดายของเล่นที่ไม่เก็บดีๆ แล้วก็รู้สึกผิดกับตัวเองค่ะที่ไม่เก็บของให้เข้าที่เข้าทางค่ะ
ขอบคุณค่ะ หลังจากเล่นของเล่นแล้วนักเรียนช่วยเหลือกันเก็บให้เรียบร้อย จะส่งผลอย่างไรบ้าง ซันเอค่ะ
รู้สึกว่าข้าวของไม่กระจัดกระจายค่ะ แล้วก็เก็บให้เป็นที่เป็นทาง แล้วก็เวลาเอามาเล่นก็หยิบได้ แล้วก็กลับไปเก็บที่เดิมค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็กิจกรรมจิตศึกษาก็เสร็จแล้วครูก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ก็ขอให้นักเรียนปรบมือให้ตัวเองค่ะ
ขอบคุณค่ะครูอิงและเพื่อนเพื่อนทุกคน